การที่จะไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตได้นั้น ในสังคีติสูตร กล่าวไว้ว่า ต้องทำทานรักษาศีล และตั้งจิตปรารถนาให้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นนั้น แต่มีบางสูตรกล่าวว่า หากรักษาอุโบสถศีล หรือศีลแปด แม้ไม่อธิษฐาน ก็ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตได้ ในพรรษาที่เจ็ด หลังการตรัสรู้ พระพุทธเจ้า ทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์ปราบพวกเดรัจฉี จากนั้น ทรงพิจารณาเห็นว่า เป็นธรรมเนียมของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย หลังจากปราบเดรัจฉีแล้ว จะเสด็จขึ้นไปโปรดพุทธมารดาในสวงสวรรค์ ทรงเลือกสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพราะหากพระองค์เสด็จไปที่สวรรค์ชั้น